ปรบมือเพราะเขาพักอยู่โรงแรมด้วย
สุดยอ
คุณพี่สองคนยืนอยู่หน้าโรงแรม
ด อ่า
แล้วคุณพี่อุดหนุนผลิตภัณฑ์
อ่า
ของเราอ่ะบอสแคร์คุณแอนอุดหนุนเยอะมาก สมควรอยู่อ่ะคุณพี่ออกมารับรางวัลโตกินแล้ว
เรียนเชิญนะ ได้แก้วเข้าเรียบร้อยเลย
บอสเพิ่นมาสองคนเป็นบอสิขออนุญาตนั่งกินน้ำเพิ่นเด้
จ้า ให้สองพอแล้ว ตรงกลางคุณพ่อตรงกลางเลยค่ะคุณพ่อตรงกลาง
อ่ะคุณพ่อตรงกลางคุณพ่อตรงกลาง
คุณแม่มาจากบุรีรัมย์มาโดดมาค่ะถ่ายรูป
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะน่ารักมากอ่ะ
โอ้โหพิเศษมาก
น่ารักมากขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับมาเดี๋ยวบอลช่วยเดี๋ยวบอลช่วย
คือ แล้วโทรศัพท์พ่ออยู่ไหน ไม่โทรศัพท์พ่ออยู่ไหนหนูถ่ายให้โทรศัพท์พ่ออยู่ไหน
แบททอสิเบิร์ดแม่ลา
อย่าลืมทานยาด้วยนะคะก่อนทานโต๊ะจีน
นี่ถุงยาสนับสนุนโดยโรงพยาบาลบุรีรัมย์
เรา เอาถุงยามาบอกเราอยากเราลืม แกไม่ค่อยสบาย
แกบอก
พี่สาวนี่แบบจริง ๆ แล้วก็คือเป็นเหมือนกับพลังเงียบนะ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
อ๋อ
เจ้าประจำตามประจำด้วย
นะ
แล้วก็เป็นพลังเงียบด้วยนะคะแม่ที่มาให้กำลังใจค่ะ
น่ารักเนาะคุณแอน
ไหนขอเสียงพลังตะโกนหน่อยจ้า
ทางนี้นี่ตะโกน
เลิศ นี่ เป็นคุณแม่หลายคนที่คุณหน้าตั้งแต่งานแต่งแล้วก็อยู่กันแบบเลิศมาก
ใช่
เลิศคุณแม่
รักกันเขารักไงรั
สุ
กวันนี้แอนอรดีแห่งชาติ6
ดๆ
กันยาทุกคนต้องมาและอีกครู่เดียวมากันอีกเนืองแน่น
อันนี้เป็นรอบ
คุณป้าคนนี้พูดเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยหรอ ตอนนี้ทุกท่านที่รับชมอยู่ทั้งที่บ้านและก็ที่นี่ก็บอกว่าอีกสักครู่เดี๋ยวเราสนุกสนานแน่นอนบอสมีอะไรอยากจะฝากแล้วก็มีอะไรเซอร์ไพรส์แบบอุบอุบอิบอิบหน่อยไหม
แต่หักครับ
คือวันนี้จะบอกว่าอันนี้คือช่วงเริ่มต้นเนาะ นะครับ มันก็จะยังไม่มีอะไรครับ <laughs> เดี๋ยวทุกคนได้สนุกแล้วก็มีส่วนร่วมแบบอบอุ่นกันอย่างแน่นอนเนี่ยนะครับ แต่ก็ยังแบบเจอกันในกลุ่มนะครับ ถือว่าทุกคนคือแรง support แล้วก็กำลังใจที่ดีสำหรับพวกเราทำให้ทุกอย่างมันมาถึงวันนี้ได้ครับผม
ใช่ ราบรื่นแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี จริง ๆ เดือนนี้มี2โปรแกรมก็คือวันเกิดแอนแล้วก็เปิดวง
อ๋อ
คุณแม่หลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้มาที่ซื้อบัตรในกลุ่มปิดก็จะรอมาเปิดวงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปิดวงเราวันไหนคุณแอนอีกครั้งหนึ่งหน่อย
27 กันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ใช่ครับ 27 กันยายนที่จะถึงนี้นะฮะ แต่ก็ส่วนมากก็จะมาอีกเหมือนเดิม
ค่ะต้องมาก็รักไงรักในเสียงหัวเราะอีกครั้งหนึ่งหัวเราะ
<laughs> ค่อยมากเสียงหัวเราะเจ้าหลาย
<laughs> พาไปมานี่พาไปมานี่
อีหลี แม่
แจกนะแจกอีกนะแจกอีกนะเอาคุณบอล
แจกอีกไหม
คุณแอนบอกแจกอีกให้พี่
คุณแอนอยากแจกรูปไหนล่ะ
ให้หนูไปชี้หน่อยหนูไปชี้ให้พ่อจ๋าหน่อยลูกป่ะ
เดี่ยวไหม อ่ะรอบนี้จะเป็นเพชรชอย
เพชรชอย
เพชรจะเป็นคนเลือก
หนูชี้สิลูก คือถ้าเขาเห็นพ่อจ๋าแม่จ๋าหอมแก้มที่เขาจะเริ่มแบบว่านี่แหละแบบว่าความน่ารักของเขาแบบเป็นห่วงใช่ไหม
น้องนั้นมองแล้วเย้ยว่าเทา อยู่ใส่น้อรุ่นน้องพระเรุ่นน้องอยู่ใสเนาะ เรามีเด้นี่คนในใจนี่เรามีเด้ ฟอลโล่ ยาเบ ขอให้สมหวัง
สาธุ
ขอให้ได้ขอให้โดดนะคะ
สา ธุ
แม่มาจากจันทบุรี สวนทุเรียนนงนภัส
โอ้
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยพิเศษแฮงพี่น้องสวดแอนอรดีอีกแน่
ปา
คุ้มแท้คุณแอนคือคุ้มแท้รางวัลเนี่ย
ด คุ้มบ่
คุ้มตัว
ร้องให้เพลงหนึ่งพร้อมให้รูปพร้อมวะนี่แม่ ปาด
คุ้มค่าโต๊ะแล้วนะตอนนี้คุณแอน
คุ้มมากคุ้มมากใครจะเป็นคนเอากลับคะ อย่ามาฝากแอนกับบอยไว้ก่อนเด้อ เอาให้เลยไหมคะแจกเลยเนาะ
แจกเลยแจกเลยอ่ะคุณแอนอ่ะคุณพี่รับอ่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
คุณบอยยืนฝั่งคุณแอนเลยน้องเพชรด้วย
ถ่ายรูปเอาแม่เอากล้องมาแม่
แม่กล่องมาไทยแม่ ค่ายืนฟินด้วยน่ะ
มู่เจ้าคือเชียร์ซื้อๆเอากล้องมาถ่ายรูป
เชียร์ มักเบารุ่นน้องเด้เพ่งเผื่อชีวิต
มากหลาย
ชีวิตปอดีว่า เบารุ่นน้องมันกะกระชุ่มกระช่วยแน่เนาะคุณพี่เนาะ นะ สาธุดูเนาะ
ว่าบอลหลงว่ารวยหรือเปล่า ขอแสดงความยินดีด้วยจะบอกว่าเธอมีทั้งหมด
ขอบคุณครับ
10 ชิ้นในตัวค่ะ รวมทั้งปากด้วย ปากก็แดง เสื้อก็แดง ทุกอย่างแดงหมดค่ะ แล้วก็กางเกงในแดงไหมคะ แดงเหมือนกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
คุ้มจังเลย
คุ้มไหม
คุ้มแล้วก็คุ้มมากคือคนที่ดูไลฟ์อยู่
ค่ะ
คุณบอยบอกมีไลฟ์ในกลุ่มแบบใน่สาธารณะอยู่ใช่ไหมฮะตอนนี้
นะใช ตอนนี้คือ worldwide ให้ทุกคนได้ดูชมทุกคนแต่ว่าหลังจากนี้ความสนุกจะเริ่มต้นขึ้นอีกในไม่ช้า
โอ้
วันนี้พบเจอกันกับคอนเสิร์ตเบียร์พร้อมพ
เลิศ
งษ์
มันคุ้มสุดๆแล้ว
เหลือหมอลำกองยังไม่ได้อยู่
แต่ตอนนี้อยู่บนเวทีก็หล่อไม่เบาเลยนะ
หล่อไหมอันนั้นเบียร์พร้อมกินอยู่นู่นค่ะ แก้วละร้อย
เบียร์พร้อมกินยุเต้นคุณไปซื้อ
เบียร์ละร้อย นมซวงดูแลอยู่
แต่ว่าตอนนี้ที่พร้อมอยู่ก็คือคุณอภินันท์หน่อยดาวเหนือ
โอเค
อาจารย์อภินันท์หน่อยแล้วเปียกเบิดโตแล้วเราดูเนี่ย
เปียกไหมคุณหมอเอามาเช็คก่อน
เบียร์เบิร์ดเหรอครับตอนนี้ครับทั้งหลัง
มองเลยเปียกแน่ ขอเช็คของก่อนคืน
มันแงดไปอาจารย์
นี่ ไว้ ไม่เปียกเฉยๆขึ้นเลย
ฮอดมองคืนไปเลยครับ
เอามา
มาบัดนี้
เชิญอาจารย์อภินันท์น้อยดาวเหนือขึ้นสู่ยอดเสา
ไม่ใช่เวทีอย่างเดียว
ขอบคุณหลายๆครับ
อุ้ย โอ
โอ
โอ้
เค
้ย
ย่ำมือแรงมากมันอยากหนาขาวใสในจังน้อยนะครับเพราะว่าถือ
แดง
บอก
ไฟครับ
อ่า
ยำมือเว้นอาจจะบ่เป็นตะเบิงปันไดครับพี่น้องพวกเราคนครับ
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว
เราส่งต่อบนเวทีเดี๋ยวแอนบอยไปดูแลทุกท่านที่
ใช่
เดินทางมาถึงงานในตอนนี้กับ Happy Birthday แอนอรด
ครับผม
ส่งต่อบนเวทีครัั
สวดๆคร บ
บ
ขอบคุณหลายๆครับ เวลาเดินหนาไปเรื่อยลงศูนย์ครับอาจารย์นักดนตรีเอามือขวาไปไหนล่ะครับ มือทางผิด ตกใจเหมือนว่าเป็นมือขวาง